คดีหลอน กิ่งแก้ว ลอสูงเนิน นักโทษประหาร สิบห้า ครั้งแต่ไม่ตาย จนกลายเป็นวิญญาณเฝ้าเรือนจำ นางกิ่งแก้ว ลอสูงเนิน เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา เข้ามาทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กในกรุงเทพ เธอได้รับความไว้วางใจจากครอบครัวหนึ่ง จ้างเธอมาเป็นพี่เลี้ยงลูก ซึ่งเป็นเด็กชายวัยหกขวบ จนกระทั่งวันหนึ่งนางกิ่งแก้วได้ร่วมมือกับโจรสองคน จับเด็กชายที่เลี้ยงอยู่ไปเรียกเงินค่าไถ่จากพ่อแม่เด็ก โดยตามแผนการนั้น พ่อแม่เด็กจะต้องโยนเงินลงจากรถไฟตามจุดที่กำหนด ทีนี้ได้เกิดปัญหาขึ้น เมื่อเวลาส่งมอบเงินดันเป็นเวลาตอนกลางคืน พ่อแม่ของเด็กมองไม่เห็น จังหวะโยนเงินเรียกค่าไถ่จึงผิดพลาด ส่งผลให้พวกโจรโกรธแค้นและแทงเด็กตายในที่สุดเพื่อปิดปาก แม้ว่าขณะนั้นนางกิ่งแก้วจะพยายามห้ามพวกโจรไม่ให้ทำร้ายเด็ก แต่สุดท้ายเด็กก็ตาย และได้นำศพเด็กไปฝังก่อนที่จะแยกย้ายกันหลบหนี จากการชันสูตรศพได้พบว่ามีเศษดินในปอด แสดงให้เห็นว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่หลังฝังศพด้วยการกระทำที่โหดเหี้ยมของนางกิ่งแก้วและโจรนั้น นางกิ่งแก้วจึงถูกจับและถูกตัดสินประหารชีวิต ในเวลานั้นสภาพจิตใจนางกิ่งแก้วย่ำแย่มาก เธอได้ยืนยันความบริสุทธิ์ของเธอในคดีว่า ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าเด็ก เธอขอร้องว่าได้โปรดอย่าฆ่าฉัน ฉันไม่ได้ฆ่าเขา เธอพูดซ้ำซากแบบนี้ตลอดเวลาแต่ก็หมดความสิ้นหวัง เมื่อถึงวันประหาร เธอก็ถูกส่งไปยังเวทีประหาร เธอถูกประหารด้วยการยิงเป้า กระสุนนัดแรกที่พุ่งออกไป สร้างความประหลาดใจให้กับเพชฌฆาตเป็นอย่างมาก เพราะภาพที่เห็นก็คือ เธออ้าปากหายใจ ไม่เสียชีวิตในทันที จนยิงนัดที่สอง สาม และสี่ เธอก็ยังหายใจอยู่แม้เลือดจะออกมากมายก็ตาม เธอถูกยิงกระสุนทั้งหมด สิบห้า นัด จึงเสียชีวิตในที่สุด มีงานเขียนของพัสดีท่านหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ ได้เขียนเอาไว้ว่า เมื่อถึงวันประหาร ขณะที่นางกิ่งแก้วโดนคุมตัวไป นางพร่ำเพ้ออยู่ตลอดเวลาว่า ฉันไม่ผิด ฉันไม่ผิด เมื่อเข้าสู่หลักประหารเพชฌฆาตก็เตรียมตัวลั่นไกไปที่หัวใจของนางกิ่งแก้ว เสียงปืนชุดแรกดังขึ้น กระสุนพุ่งสู่ร่างนางกิ่งแก้ว จากนั้นเลือดก็สาด พร้อมกับเสียงโหยหวนของนางกิ่งแก้วว่า ฉันไม่ผิด ฉันไม่ผิด เพชฌฆาตตกใจมากที่นางกิ่งแก้วยังไม่ตาย จึงยิงใส่อีกชุดหนึ่ง เพื่อที่จะให้นางกิ่งแก้วพ้นทุกข์โดยเร็ว แต่ปรากฏว่านางกิ่งแก้วก็ยังไม่หมดลมหายใจ และยังตะโกนโหยหวนด้วยความทรมานว่า ฉันไม่ผิด ฉันไม่ผิด ทางพัสดีและหมอประจำเรือนจำจึงรีบเข้าไปตรวจสอบที่ร่างของนางกิ่งแก้ว พบว่านางมีหัวใจอยู่ด้านขวา ทางพัสดีจึงต้องวัดเป้าอีกครั้ง และทำการประหารใหม่ และคราวนี้นางกิ่งแก้วได้พ้นทุกข์แล้วเสียที พร้อมกับพูดประโยคสุดท้ายว่า ฉันไม่ผิด มีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า หลังจากที่นำศพของเธอมาไว้ที่ห้องเก็บศพ ยังคงมีคนได้ยินเสียง ฉันไม่ผิด ดังซ้ำซากแบบนี้ตลอดเวลา และทุกวันนี้ก็ยังคงมีผู้พบเห็นเธอ วนเวียนปรากฏให้เห็นที่เรือนจำบางขวาง เรื่องราวของเธอเป็นเรื่องที่พูดถึงกันเป็นจำนวนมาก บางคนถึงกับมองว่า หรือจริงๆแล้ว เธออาจจะเป็นแพะไม่ได้ทำความผิดจริง เธอจึงวนเวียนเพื่อรอเปิดเผยบางอย่าง ถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I can see you from behind. You can hear me in your mind.